Gentlemen, this is the main event of one Chronic Fights one twenty. Three three-minute rounds of lightweight Muay Thai. Introducing first, fighting out of the blue corner, training P K Saenchai Muay Thai Gym, with a fight record of one hundred seven wins and forty-six losses, seventy percent win rate. Representing Thailand, Pompet.
ป้อมเพชรพีเคแสนชัยครับ มุมน้ำเงิน
Introducing opponent, fighting out of the red corner. He is a four-time Muay Thai world champion,
Four time Muay Thai World Champion
training out of Saw Song Mai, with a fight record of ninety-one wins and thirty-eight losses, seventy-one percent win rate. Representing Thailand, the Destroyer,
The Destroyer.
Yodlekpet.
His punch is very, very strong, very hard. His is his style is uh, quicker. อ๋อป้อมเพชรเตะสูงก่อนครับ ยอดเตะสั้นกว่าครับ ป้อมเพชรเตะก่อนครับ ใช้อาวุธยาวครับ ใช้อาวุธยาวๆได้เปรียบครับยอดเหล็กเพชรสั้นกว่า หัวแข้งขวาไปครับป้อมเพชร หัวสูงไปอีกทีหนึ่งขวายาวๆนะครับยอดมาเตะล่าง โอ้ป้อมเพชรป้อมเพชรเขาต่อยไม่โดนทีไป เตะล่างครับเตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัด ป้อมเพชรเตะล่างเหมือนกัน เราเตะล่างเตะสูงครับ โอ้ศอกครับทีไว้ โอ้ยก้านคอครับ ซ้ายแล้วรีบกอดไปเลยครับป้อมเพชร เข่าแล้วตีเข่า เข่าระวังหมัดหมัดซ้ายยอดนะโดนทีหลับได้ ครับตอนโอ้ยป้อม ป้อมกินขวา เตะล่างครับลูกเตะล่างก็หนักครับป้อมเพชรต้องยกขาหนี เอ้ยยอดยอดมาเตะล่างแล้ว อ้าวคนล่างคนบนคนครับ เอาไปป้อมป้อมไป หมัดขวาเอาแล้วครับ ออกซ้ายขวายอดเหล็กเพชร โดนนี้หลับได้นะเอาแล้วไปบวกกัน ยอดเหล็กเพชรเริ่มได้จังหวะต่อยแล้ว ตัดลำตัวครับป้อมเพชรต่อยบน ล่างครับป้อมเพชรยอดเหล็กเพชรต่อยล่างเหมือนกัน เอาครับป้อมเพชรเข้ามุมครับ แหมถีบออกมาได้ครับถีบยันไว้ เตะท้อง ป้อมเพชรจิกท้องเตะจิกท้องไว้ เตะจิกท้องอีกทีครับยอดสุกไหม โยนเข่าครับสวยงามลูกนี้ โอ้ยอดโอ้ยการคอเอาครับยอดต่อยล้วนต่อยเลยครับแม่ ยอดอัปคัตโดนเอาเอาโดนเหมือนกัน เพชรถีบไว้ เอ้ย แหมหมดยกนิดนึงครับ มาครับยกสอง น้ำเงินป้อมเพชร แดงยอดเหล็กเพชร โอ้ยยอดเตะล่างเตะล่างครับ เตะยาง เกาะยางกว้างกระจกครับป้อมต่อยบนป้อมต่อยบน แทกยับซ้ายไว้วางซ้ายถีบ ป้อมเพชร ยอดสั้นกว่าครับโอ้โหเยอะเลย นี่ศอกกลับด้วยเอาต่อยขวาไม่โดนมัน ยอดยังไม่รู้สึกโดนแล้วประคัด ไปก้านคอยอดเดินเข้ามาโดน ยอดบอกขอจังหวะจังๆหน่อย ป้อมเพชรเร็วกว่าครับเอาไปบวกกันป้อมเพชรเอาโดนโดนป้อมเพชรโดนเหมือนกันโดนหมัดซ้ายยอดเหล็กเพชร ป้อมเพชรต่อยหลุด ป้อมเพชรอัปเปอร์คัตแล้วเลือกต่อยเลยครับ ยอดบอกกูขอหมัดเดียว โอ้ป้อมเพชรยังถีบยันสกัดไว้เอาโดนสวน เอาศอกศอกศอก ป้อมเพชรไวกว่าครับแล้วตอนนี้มาทนด้วยโดนก็ไม่มีอาการเอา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 ช็อตช็อต เอาพยักหน้า เอาเอาโดนตัดลำตัว โดนศอก โดนลำตัวโดนขวาขวา ป้อมเพชรไปแรกครับแหม จับสวยก็ดีอยู่แล้วเอาก้านคอไม่โดนศอกครับศอกขวา เอาครับยอดมาเดินมาต่อยท้องป้อมเข้ามุมเอาป้อม ป้อมไปอยู่มุมเอามุดหัวเข้ามาตัดลำตัว ยอดเพชรต่อยซ้ายแถวนี้ป้อมมาทนด้วยโดนก็ไม่เป็นไรเอา ตัดลำตัวป้อมมาให้ลำตัว เออย่อศอกซ้ายเพชรถีบ เพชรยับซ้ายซ้ายขวาลำตัวศอกขวาศอกขวา อ้าวยอดมีต่อยซ้ายสวน ศอกสวนเหมือนกัน โอ้โหป้อมเพชร ป้อมเพชร เอาเตะจิกท้องไป ท้องอีกทีไว้ เอาไปไปเล่น ไปเล่นวงในกับยอดเหล็กเพชร เอ้ นี่ครับ ป้อมเพชรใช้ไหล่ นำเข้าไปก่อนครับ ไม่ครับศอกขวา ยอดเหล็กเพชรศอกซ้ายคืน ศอกขวาป้อมเพชรต่อยซ้าย โอ้ยต่อยหลุด ต่อยหลุดโอ้ยเอาเอาป้อมเพชรไปบวกกันครับ เอาป้อมป้อมเพชร อย่าไปบวก ยอดเหล็กเพชรนะ หลับเอาง่ายๆ เอาอัปคัต เอาโอ้ย โอ้ยป้อมโดนขวา โอ้ย แหมคู่นี้เดือดดูเดือดจริงๆ นะครับยกสุดท้าย เอาหมัดยอดหมัดยอด เอาเตะล่างยอดต่อยท้องป้อมเพชรต่อยล่างสลับบน ศอกศอกขวาศอกขวาอัปคัตอัปคัตแม่ โอ้ยต่อยท้องครับแม่เพชรตัวงอไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยยอดโดนครับ เอาไปบวกกันครับแม่ โอ้ย ป้อมไม่เตะครับป้อมจะไปงัดศอกใส่ยอด อ่าลำตัวลำตัว เอาครับยอดเหล็กเพชรรับอาวุธอย่างเดียวแล้วไม่ออกแล้ว โยนเข่าไปศอกขวา เอายอดเพชรมีซ้ายสวนเหมือนกัน ไอ้มุดแล้วต่อยซ้ายอัปคัต โอ้ยโหโอ้ย โอ้เอาจับขาต่อย เอายอดโดน ทีบทีบแล้วแทงแทงไม่โดน ศอกซ้ายป้อมเพชร แทงเข่าอีกทีหมัดขวาเอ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 าออกอาการออกอาการยอดออกอาการ ยอดออกอาการตามลำตัว แต่ค่อมค่อมไปยอดไม่ยังไม่ลง ป้อมเพชรป้อมเพชรว่าไงโดนศอกซ้ายศอกขวาแทงเข่า เข่าหมัดขวายอดยอดมีสวนเหมือนกัน ยอดถอยเอาบวกซ้ายตัดลำตัว ปนศอก ศอกซ้าย ศอกขวา เข้าครับโอ้โห ออกสั้นไม่โดนเอาละครับป้อมโอ้โห เดอะบลัด เอา เอายอดเหล็กเพชร ยอดเหล็กเพชรมีส่วนบ้างป้อมเพชรเลือกแล้วครับป้อมเพชรเลือกเอายอดศอกซ้าย โอ้ที่แทงต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยลำตัวเอายอดนิ่งยอดนิ่งโอ้เลือดออกมาแล้วครับ ไอ้ โอ้ยมีหมัดคู่ด้วยโอ้โห ป้อมเพชรมีหมัดคู่เลยครับตัดลำตัวเอ้ายอดมีศอกซ้ายตัดซ้ายตัดซ้าย ป้อมคืนเอาซ้ายซ้ายมาคันเอาไปยืนแรกเอาเอาโดนโดน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่รู้จะพายยังไงแล้ว แลกกัน เอาป้อมทนป้อมโยนเข่า ตาลำตัวครับยอดเหล็กเพชร หมัดขวา ต่อกลับด้วยโอ้โห หมดยกครับโอ้โห
Ladies and gentlemen, after three rounds of battle, we turn now to the judges' scorecard. Judge number one calls this contest in favor of Pompet.
เฮ้ย ไม่เอกฉันท์เฉย
Judge number two calls this contest in favor of Yodlekpet.
เลย
And judge number three calls this contest in favor of your winner by split decision. Yeah!
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ I don't know. I don't know.